น้ำข้นนะ
น้ำข้นน้ำข้นแล้วดูแซลมอนดิ
ร้านนี้
ชิ้นแบบใหญ่ๆ2ชิ้นเลยนะฮะมาเต็มๆนี่1ชิ้น
ชามนี้คือ89 บาท
ใช่มันเป็นโปรอยู่
เขียวแดงบ้าบอ
โอ้ย
คริสต์มาสหรือเปล่า
ฉันฟินมากคุณเลย นี่ฮะมาครับลุยครับ ต้มยำแห้งดีมากคือเราชอบเพราะว่าไม่ค่อยติดหวานทางเราเลย
จริงเหรอ แต่มันมีน้ำขลุกขลิกให้นิดหน่อยนะ
ใช่
อันนี้จะมีจุ้งมีปลามีปลาหมึก
ถูกต้องครับ เฮ้ยคุณว่าดี
เป็นเราสั่งเป็นทะเลมา
คือดีมากมาฮะลุยครับ
ต้มยำแห้งทะเล
มันกุ้งนะฮะมาครับลงมาเลยโอ้โห
บ้าบอ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำพี่อ้อนะฮะเจ้านี้ทีเด็ดนะครับ เป็นต้มยำมันกุ้งนะฮะข้นๆเลยครับโอ้โหแบบนี้น่ากินมากแล้วนี่เมนูเขามีโปรอยู่ด้วยต้มยำแซลมอนนะฮะ
นี่คืออะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งน้ำข้นครับร้านพี่อ้อนะฮะนี่บะหมี่แบบนี้เลย ชิมน้ำก่อนนะฮะ เข้มข้นมากดีมาก
เป็นแบบน้ำข้นนะ
น้ำข้นน้ำข้นแล้วดูแซลมอนดิ
ร้านนี้
ชิ้นแบบใหญ่ๆ2ชิ้นเลยนะฮะมาเต็มๆนี่1ชิ้น
ชามนี้คือ89 บาท
ใช่เป็นโปรอยู่ครับเป็นโปร
เขามีเส้นให้เลือกหลากหลายนะ
บะหมี่เยียวยาทุกอย่าง ลุยฮะ
มีหมี่หยกด้วย
ดีขอเพิ่มหน่อยไฟเรา
เอ้าไม่เผ็ดอีก
สบายมาก พริกขั่วแน่นอนอย่างเงี้ยแซ่บลืมเผ็ดแน่นอนอย่างเงี้ยแซ่บๆแล้วมันกุ้งนะนี่มาเป็นก้อนๆแบบนี้เลย
ก็เผ็ด เขาใส่มันกุ้งทุกชามไหม
ใส่มันกุ้งทุกชามครับนี่ ลุยครับ โอ้ มันกุ้งได้ฟิลมาก นี่ ลุยฮะ
ต้มยำมันต้องไปกับบะหมี่กึ่งจริงอะนะ มันเข้ากันนะ
ไข่ยางมะตูมคือดีมากๆเลยเด้
จริง
ไม่เจ้า มาลุยครับ โดดมาก กินมันกินมัน เนี่ยกินมัน
แซลมอนเขาให้2 ชิ้นใหญ่เลยเนาะ
ใช่หนาตึ๊บมาฮะลุยครับ
89 บาท โปรเนาะ ถ้าไม่โปรมันราคาเท่าไหร่อ่ะ
มันโตอยู่ ครับ
ถ้าไม่โปร150ตอนนี้โปร89 บาท
ใช่อีกหนึ่งอย่างที่ร้านนี้ขายดีมากๆนะฮะนี่เกี๊ยวกุ้งก็ครับแบบนี้
ตัวเต่งใช่
มา ลุยฮะ อร่อยอร่อยจริง เป็นโปรที่คุ้มมาก89 บาทพูดเลย
มันมีถึงเมื่อไหร่อะคะ มันมีถึงเมื่อไหร่ไอ้โปรเนี้ย
อ๋อยังมีอีกค่ะเดี๋ยว
ยาวๆไป
อ๋อยังมีไป
น่าจะยาวอยู่
ยาวลุยฮะ
เรื่อยๆ
ตอบ
ตอบรับดีใช่ไหมลุยฮะ
เราก็มาโดยไม่รู้ว่ามันมีนะ
เด็ดจริงมากอร่อย
ปกติก็ถ้าที่เขามาทานกันเยอะๆก็เป็นกุ้งมังกรค่ะถ้าไม่ใช่ผง
ลุย
เกี๊ยวกุ้งต้มยำน้ำข้น
ใช่ฮะ น้ำข้นนี่ดูมันดูมัน
คุณจะหั่นให้ดูเกี๊ยวข้างในไหม
เดี๋ยวหั่นให้ดูขอซัดมันนี่ก่อน ลุยครับ
ข้างในไส้เป็นอย่างไร
นี่เป็นกุ้งบดผสมข้างในอยู่ข้างในเลยฮะ
อื
นี่
ม
นุ่มนุ่มเด้งมากลุยครับ ต้องมาโดนร้านนี้คือเด็ด บะหมี่หยกแห้งต้มยำนะครับคุณเส้นใหม่ๆเลยมาเราไปลุยกัน
เรามาแห้งบ้างนะคะ
มาแห้งบ้างนะฮะก่อนอื่นนะครับ
หมายถึงพริกแห้งเหรอ
โปรยหิมะโปรยพริกแห้งก่อนฮะนี่
โอ้เขียวแดงบ้าบอ คริสต์มาสหรือเปล่า
ฉันฟินมากพูดเลย
นี
นี่ฮะมาครับลุยครับ
่
ต้มยำแห้งดีมากคือเราชอบเพราะว่าไม่ค่อยติดหวานทางเลย
จริงเหรอ แต่มันมีน้ำขลุกขลิกให้นิดหน่อยนะ
ใช่
อันนี้จะมีจุ้งมีปลามีปลาหมึก
ถูกต้องครับเฮ้ยคุณว่าดี
เป็นเราสั่งเป็นทะเลมา
คือดีมากมาฮะลุยครับ
ต้มยำแห้งทะเล บ้าบอ
มากมาก
ใส่เสื้อเป็นฮาวายเข้ากับทะเลมาอีก
นี่ นี่ครับ นี่ หมึกกับปลานะครับลุยครับ
เขาก็ให้เครื่องเยอะอยู่นะชามนี้เท่าไหร่
ร้อนลงปุ๊บ
100 บาท
ปลาสดมาก ของมือพี่อ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งน้ำข้นนะฮะเด็ดเฉียบเป็นต้มยำกุ้งที่แบบเข้มข้นมากๆมาตำไม่มีผิดหวังครับสุดยอดครับเฉียบเด็ดจริง